อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิวแล้วรีวิวเลย นี่ยาสีฟันยาสีฟันอันนี้นะอันเนี้ยจริงๆอ่ะพี่นุชเพิ่งจะลองใช้ แต่ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะได้มานะพี่นุชได้มาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะลองใช้ผ่านมาเนี่ยก็คือความประทับใจแรกเลยนะคะ ที่แปรงฟันนะอ่ะอันนี้ก็คือกดที่ตะกร้าตรงนี้นะได้3หลอดพี่นุชซื้อตอนที่ไม่โปรโมชั่น3หลอดก็คือ150บาทแต่ส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าโปรโมชั่นพี่นุชไม่แน่ใจลองกดที่ตะกร้าดูนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ก็คือไม่เกิน150แน่นอนนะคะอ่ะความประทับใจที่อยากเอามารีวิวนะพี่นุชจะเป็นคนที่ชอบกินชากาแฟเนาะเป็นมนุษย์ที่ติดคาเฟอีน <laughs> ก็คือชอบกินชากาแฟแล้วฟันอ่ะมันจะเหลืองแล้วก็อายุจะ50แล้วเนาะฟันอ่ะมันก็มีผุมีอะไรโดยเฉพาะเหงือกไม่ใช่เขาเรียกอะไรกรามโดยเฉพาะฟันกรามใช่ไหมนี่เห็นนะ เวลาที่เรามีฟันผุอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันจะทำให้เรามีกลิ่นปากยิ่งเวลาตอนตื่นมานะโอ้โห <laughs> ไม่พูดกับใครเลยเวลาตื่นมาใหม่ๆนี่ไม่พูดกับใครเลยเกรงใจคนใกล้ตัวนะแต่พอมาใช้ตัวนี้บอกเลยประทับใจมากตื่นมาแล้วอ่ะ ปากยังรู้สึกแบบว่าสะอาดอ่ะกลิ่นคือหอมสะอาดไม่เชิงหอมแต่มันไม่ได้มีกลิ่นเน่าบูดของน้ำลายเน่าบูดอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าที่แน่ๆหลังแปรงเสร็จนะมันจะหอมเหมือนเราบ้วนน้ำยาบ้วนปากเลยนะคะตัวนี้ดีมากจริงๆแล้วก็คือกลิ่นน้องเนี่ยนะคะกลิ่นน้องเนี่ยนี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมใช้จริงก็คือแบบหลอดปากหลอดเลอะเทอะเลยอันนี้ก็คือสองหลอดนี้ยังไม่ได้แกะ เนี่ยคือกลิ่นน้องอ่ะถ้าใครเป็นคนยุคพี่นุชรุ่นพี่นุชนะจะเคยอมยาอมโบตันรุ่นเก่าที่มันเป็นแผ่นๆแล้วก็หักอมอ่ะสมัยรุ่นนี้เด็กๆอ่ะคือกลิ่นหอมเย็นแบบนั้นเลยประทับใจเหมือนพอแปรงฟันเสร็จเหมือนเราอมยาอมโบตันอ่ะเนี่ยกลิ่นเดียวกันเลยและสิ่งที่ได้ด้วยนะคะนอกจากในเรื่องของกลิ่นปากลดการปวดฟันลดการเสียวฟันได้แล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่นุชชอบกินอย่างที่บอกชากาแฟแล้วกินเป็นแบบเย็นอ่ะมันก็จะมีอาการเสียวฟันปวดฟันเนี่ยพอใช้ตัวนี้อาการพวกนั้นหายไปเลยไม่ปวดฟันไม่เสียวฟันเลยใครที่ปวดฟันอยากให้ลองมากตัวนี้ดีมากจริงๆนะแล้วก็ เนี่ยดูฟัน จากปกติที่เป็นคนกินชากาแฟแล้วฟันเหลืองฟันอ่ะ มันขาวขึ้นมาชัดเจนเลยแค่1สัปดาห์เองฟันดูขาวดูแบบแข็งแรงขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าอยากให้ลอง3หลอดนี้นะคะกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยส่วน <laughs> เหมือนเดิมใครที่อยากหน้าสว่างกระจ่างใสถ้าไม่ชอบใช้ครีมเอาเซรั่มชุดนี้ไปใช้ชุดนี้นะคะเป็นสบู่สครับกับเซรั่มไฮยานะคะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสส่วนใครที่ไม่มี